สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูฟางในรายวิชาเทคโนโลยี วันนี้จะเรียนเรื่องโปรแกรม Microsoft Publisher ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาการเรียน ให้นักเรียนฝึกพิมพ์สัมผัสกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนดับเบิลคลิกเข้าเว็บเบราว์เซอร์ ตรงช่อง URL พิมพ์ว่าพิมพ์สัมผัส จากนั้นกด Enter เพื่อค้นหา คลิกเลือกเว็บแรก www.typingstudy.com หรือบทเรียนการพิมพ์สัมผัสออนไลน์ เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้ เมนูซ้ายมือให้คลิกเลือกบทเรียนที่ 6
จากนั้นเลือกเจาะคำพิเศษ
นักเรียนสามารถเริ่มการพิมพ์สัมผัสได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์สัมผัสถึงอักษรตัวสุดท้ายแล้ว ให้นักเรียนเคาะ spacebar 1ครั้ง เพื่อให้ปรากฏผลคะแนนการฝึกพิมพ์สัมผัสของนักเรียน จากนั้นให้นักเรียนแคปภาพหรือถ่ายภาพ ผลคะแนนส่งให้ครูฟางด้วยนะคะ หลังจากฝึกพิมพ์สัมผัสเสร็จแล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันเลยค่ะ เรามาดูจุดประสงค์ของบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ
นักเรียนใช้เมนู Insert หรือแทรกตารางเพื่อออกแบบผลงานได้
เดี๋ยวเราทำการดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรม Microsoft Publisher ก่อนนะคะ นักเรียนสามารถดับเบิลคลิกเข้าโปรแกรม Microsoft Publisher ได้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปหรือคลิก Search พิมพ์ตัว P เพื่อค้นหา สามารถคลิกโปรแกรม Microsoft Publisher ได้เลยค่ะ
ครั้งนี้ครูฟางจะให้นักเรียนออกแบบตารางเรียนของนักเรียนนะคะ เมื่อนักเรียนเลือกรูปแบบกระดาษได้แล้ว ในตัวอย่างครูฟางก็จะเลือกเป็นกระดาษ A4 แบบแนวนอน คลิกที่เมนู Insert หรือแทรก เลือก Table หรือตาราง เลือก Insert Table หรือแทรกตาราง จากนั้นให้ทำการกำหนด Row หรือแถว อันนี้จะเป็นช่องตามแนวนอนนะคะ ครูฟางก็จะกำหนดเป็น 6 แถว โดยคลิกตรงลูกศร เพื่อปรับช่องนะคะ หรือจะพิมพ์ตัวเลขลงไปเลยก็ได้ และก็ทำการกำหนดคอลัมน์ อันนี้ก็จะเป็นช่องตามแนวตั้งนะคะ ครูฟางก็จะกำหนด 8 คอลัมน์ จากนั้นก็คลิกโอเคหรือตกลง จะปรากฏตารางที่เรากำหนดมาแล้วนะคะ เมื่อเราแทรกตารางขึ้นมา จะปรากฏเมนู Design หรือออกแบบ เราสามารถจัดรูปแบบตารางเพิ่มเติมได้ เดี๋ยวทำการขยายตารางกันก่อนนะคะ ให้นำเมาส์ไปชี้ตรงมุมของตาราง ตรงมุมใดมุมหนึ่งนะคะ ให้ขึ้นลูกศรสองด้านแบบนี้นะคะ จากนั้นก็คลิกเมาส์ซ้ายค้าง แล้วก็ลากเพื่อปรับขนาดตารางได้ตามต้องการเลยค่ะ ในส่วนของ Table Format หรือรูปแบบตาราง คลิกลูกศรเพื่อดูรูปแบบตารางเพิ่มเติม คลิกเลือกรูปแบบตารางที่ต้องการได้เลยค่ะ Fill หรือเติมสี เราสามารถคลิกช่องในตารางเพื่อเทสีเฉพาะช่องได้ เช่น วันจันทร์ ครูฟางจะเลือกใส่สีเหลือง ก็คลิกที่ช่องนี้นะคะ ให้ขึ้นเคอร์เซอร์กระพริบในช่องก่อน และเลือก Fill หรือเติมสี คลิกเลือกสีเหลือง ถัดมาเป็นวันอังคาร ครูฟางก็จะเลือกช่องก่อนนะคะ ให้ขึ้นเคอร์เซอร์กระพริบแบบนี้ จากนั้นก็เลือกไปที่ Fill หรือเติมสี คลิกเลือกสีชมพู จากนั้นก็จะทำการเปลี่ยนสีจนครบตามวันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ทั้งแถวแนวนอนเลย ครูฟางก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่ง เพื่อใส่เวลานะคะ คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้นะคะ ลากคลุมหรือไฮไลท์ทั้งแถวเลย คลิก Fill หรือเติมสี คลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ ส่วนด้านในทั้งหมดตรงนี้นะคะ ครูฟางก็จะไม่ใส่สีนะคะ ครูฟางก็จะทำการเลือกช่องนี้ก่อน จากนั้นก็คลิกเมาส์ซ้ายค้างไว้ ลากคลุมหรือไฮไลท์ช่องตารางทั้งหมดเลยนะคะ เลือก Fill หรือเติมสี เลือก No Fill หรือไม่เติมสีนะคะ ถัดมาเป็น Line Weight หรือน้ำหนักของเส้น สามารถเลือกขนาดได้ตามต้องการ Line Color หรือสีเส้น สามารถคลิกเลือกได้ตามต้องการ ตัวอย่างครูฟางก็จะเลือกเป็นเส้นสีดำนะคะ ความหนา 1 point Border หรือเส้นขอบ สามารถกำหนดได้ว่าต้องการให้เส้นขอบ สีและน้ำหนักที่เลือกนะคะ ปรากฏตรงไหนบ้าง ตัวอย่างครูฟางก็จะเลือกเป็น all border หรือเส้นขอบทั้งหมด เส้นขอบของตารางก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำขนาด 1 point ทั้งตารางแล้วนะคะ Layout หรือเค้าโครง ในส่วนของ delete หรือลบ อันนี้ในกรณีที่เราแทรกตารางมาเกินข้อมูลที่จะใส่ลงไปนะคะ เราก็สามารถใช้คำสั่งลบช่องตารางได้ ถ้าต้องการลบคอลัมน์ ก็คือแถวแนวตั้งใช่ไหมคะ ให้คลิกเลือกแถวนั้นก่อน ให้ขึ้นเคอร์เซอร์กระพริบแบบนี้นะคะ คลิก Delete หรือลบ จากนั้นก็คลิก Delete หรือลบคอลัมน์ ช่องแถวแนวตั้งก็จะถูกลบไปแล้วนะคะ หรือถ้าต้องการลบ2คอลัมน์ ให้คลิกเมาส์ซ้ายค้าง ลากคลุมหรือไฮไลท์คอลัมน์ก่อนนะคะ จากนั้นก็คลิก Delete หรือลบคอลัมน์ ช่องแถวแนวตั้งก็จะถูกลบไปแล้วนะคะ หรือเลือกลบแถวแนวนอน เลือก Delete Row หรือลบแถว ช่องแนวนอนก็จะถูกลบไปแล้วนะคะ หรือ Delete Table หรือลบตาราง ก็จะเป็นการลบตารางทิ้งไปเลยนะคะ แต่เราสามารถคลิก Undo Delete Object หรือเลิกทำวัตถุ เพื่อย้อนกลับการลบตารางทิ้งได้นะคะ ในส่วนของ Row and Column อันนี้ในกรณีที่เราแทรกตารางมาไม่พอกับข้อมูลที่จะใส่ลงไปนะคะ เราก็สามารถเพิ่มช่องตารางได้ ถ้าต้องการแทรกช่องตารางด้านบน ต้องคลิกเมาส์ที่ช่องก่อนว่าต้องการแทรกด้านบนต่อจากแถวไหน ตัวอย่างนะคะ ต้องการแทรกด้านบนสุดเลย ครูฟางก็จะคลิกที่ช่องบนสุดของตารางก่อนนะคะ คลิกเลือก Insert Above หรือแทรกด้านบน ก็จะมีตารางเพิ่มมาอีกแถวด้านบนสุดแล้วนะคะ แต่ถ้าต้องการแทรกช่องตารางด้านล่างนะคะ ก็ให้คลิกเมาส์ที่ช่องก่อนว่าต้องการแทรกด้านล่างต่อจากแถวไหน ตัวอย่างนะคะ ครูฟางต้องการแทรกด้านล่างสุดเลย ครูฟางก็จะคลิกที่ช่องด้านล่างสุดของตารางก่อน คลิก Insert Below หรือแทรกด้านล่าง ก็จะมีตารางเพิ่มมาอีกแถวด้านล่างสุดของตารางแล้วนะคะ ในส่วนของ Insert Left หรือแทรกด้านซ้าย Insert Right หรือแทรกด้านขวา ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ให้คลิกเมาส์ที่ช่องก่อนว่าต้องการแทรกต่อจากแถวไหน แล้วถึงคลิกเลือกคำสั่งตามที่ต้องการนะคะ หรือถ้าต้องการรวมช่องตารางนะคะ ให้เป็นช่องเดียวกัน ตัวอย่างนะคะ ต้องการรวมช่องทั้งหมดตรงนี้นะคะ ให้เป็นช่องเดียวกัน เพราะว่าจะใช้สำหรับพิมพ์ข้อความพักกลางวันนะคะ จากนั้นนะคะก็คลิกเมาส์ซ้ายค้าง ลากคลุมหรือไฮไลท์ช่องตารางนะคะ เลือก Merge Cell หรือผสานเซลล์ เท่านี้นะคะ ช่องก็จะทำการรวมเป็นช่องเดียวกันแล้ว Split Cells หรือแยกเซลล์ จะเป็นการยกเลิกการผสานเซลล์นะคะ โดยทำการแยกช่องตารางให้นะคะ หรือต้องการใส่เส้นทแยงมุม ก็ให้คลิกเลือกช่องตารางที่ต้องการก่อน เลือก Diagonal หรือเส้นทแยงมุม ก็จะมีให้เลือกว่าต้องการ No Division หรือไม่แบ่ง Divide Down หรือแบ่งลง ก็จะปรากฏเส้นทแยงมุมให้นะคะ Divide Up หรือแบ่งขึ้น สามารถเลือกได้ตามความต้องการเลยนะคะ หรือถ้าต้องการปรับขนาดของตารางในส่วนของไซส์หรือขนาด Height หรือความสูง สามารถคลิกลูกศรเพื่อปรับความสูงในแต่ละช่องของตารางได้นะคะ คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อลากคลุมหรือไฮไลท์ ถ้าต้องการให้ช่องตารางนะคะ ขนาดเท่ากันทั้งหมดตารางเลย ก็เลือกคลุมทั้งหมด คลิกลูกศรนะคะ ในส่วนของ Height หรือความสูงเพื่อปรับความสูง คลิกลูกศรในส่วนของ width หรือความกว้าง สามารถเลือกปรับได้ตามความต้องการเลยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ตารางสำหรับทำตารางเรียนกันแล้วนะคะ ให้นักเรียน Save As หรือบันทึกไฟล์งานชื่อว่า timetable ขีดห้องตนเองขีดเลขที่ คลิก Save หรือบันทึก ซึ่งซอฟต์แวร์อีกตัวนะคะ ที่สามารถสร้างตารางได้ก็คือ Google Drawing ให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอ Google Drawing เพื่อดูวิธีการใช้งานกันนะคะ